บ้านของเราพังยับเยินเลยค่ะทุกคน ต้นเหตุคือต้นไม้ต้นนี้ค่ะ เป็นต้น pine tree นะคะ หรือว่าต้นสนนะคะ ต้นไม้หักครึ่งทับหลังคาบ้านของเราพังไปซีกหนึ่งเลยนะคะ พายุทอร์นาโดค่ะ หรือว่าพายุหมุนงวงช้างนะคะ ที่ภาษาไทยเขาเรียกกันนะคะ นุ้ยไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยมันจะเกิดเหตุขึ้นกับบ้านของเราค่ะ สวัสดีค่ะ นุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ วันนี้มารายงานสภาพบ้านของเราที่ถูกพายุนะคะทอร์นาโดพัด นี่แค่เป็นแบบหางๆนะคะ ยังไม่โดนแบบเต็มๆนะคะ ทุกๆคน พัดต้นสนที่สูงแล้วก็ใหญ่หักโค่นลงมาทับหลังคาบ้านเราพังยับเยินเลยค่ะ ลมหมุนมันแบบแรงมากๆนะคะ ต้นสนต้นใหญ่ใหญ่ขนาดไหนก็หักมาได้ค่ะทุกคน เพื่อนๆบ้านนะคะ ที่อยู่แถวๆบ้านเนี่ยก็คือแบบต้นไม้ก็หักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้นไม้มันหักแบบไม่โดนหลังคาบ้านเขานะคะ มีบ้านนุ้ยหลังเดียวที่โดน หลังคาบ้าน ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปค่ะ เพราะว่านุ้ยอะขับรถไปดูนะคะ อีก อีกหลังนึงอะที่เป็นบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ต้นต้นซอยนะคะ คือแบบถอนรากถอนโคนออกมาเลยอะค่ะ ต้นไม้แบบใหญ่มาก รากแบบถลึงออกมาเลย ทุกคนถลึงออกมาจากดินน่ะ แต่ว่าบ้านนุ้ยเนี่ยถือว่าแบบแจ็คพอตนะคะ ต้นไม้หล่นลงมาทับบ้านนะคะ แล้วก็ทะลุลงมาหลังคาแบบนี้เลย ในบ้านเนี่ยฝ้าร้าวนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูนะคะ ข่าวที่ออกที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยไฟป่าใช่ไหมคะ ฝั่งบ้านนุ้ยโดนทอร์นาโดค่ะ ฝั่งทางรัฐจอร์เจียทางด้านใต้ใต้นะคะ ใต้ใต้เมืองแอตแลนตาลงมาเนี่ยแบบลมแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูความเสียหายภายในบ้านกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สาหัสสากรรจ์ทีเดียวค่ะ
หลังวันวาเลนไทน์ไม่กี่วันนะคะ ที่บ้านเกิดเหตุค่ะ ตอนตีสี่นะคะ มีสัญญาณเตือนทอร์นาโดนะคะ จากทีวี สามีนุ้ยยังไม่นอนค่ะ บ้านร้าวเลยนะคะ เนื่องจากว่าต้นไม้ค่ะ หักล้มทับบ้านค่ะ ล้มทับหลังคาบ้านทางฝั่งข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวตอนเช้านะคะ นุ้ยจะพาทุกๆคนไปดูค่ะ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเช้าตรู่วันอาทิตย์ค่ะ ช่วงตีสี่ สังเกตจากทีวีนะคะ สัญญาณเตือนเนี่ยก็จะออกทีวีด้วยนะคะ ฝ้าคือร้าวนะคะ แล้วก็ มีแผ่นพวกฝ้าเนี่ยมันแตก ร่วงลงมานะคะ บนที่นอนนะคะ สามีนุ้ยเนี่ยเขานอนไม่หลับนะคะ ก็ต้องมาใช้ห้องนี้นะคะ เพื่อที่จะอ่านหนังสือดูทีวีนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ นี่มันแทงทะลุเข้ามาในบ้านค่ะ กิ่งไม้ที่แทงทะลุเข้ามาในบ้านนะคะ ทำให้หลังคาเนี่ยมันรั่วนะคะ พายุฝนฟ้านะคะ น้ำมันก็รั่วลงมาจากหลังคาบ้าน และนี่นะคะ ก็ยังจะมีพายุนะคะ เกิดขึ้น บ่อยๆ เรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องติดตามข่าวดูดีๆค่ะ เนื่องจากว่าเราสองคนย้ายมาจากรัฐเท็กซัสนะคะ แถบบ้านที่เคยอยู่กันบ้านหลังเก่านะคะ มันก็ไม่ได้มีแบบพายุ หมุนพายุพัดแรงขนาดนี้นะคะ คือเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านพายุทอร์นาโดเลย ตอนที่อยู่เท็กซัสนะคะ แต่พอย้ายมาอยู่ที่รัฐจอร์เจียค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือภัย พิบัตินะคะ ที่เราต้องระมัดระวังต่อไปจากนี้ค่ะ ต้นไม้สูงๆใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ก็คือ เอ่อ อันตรายมากนะคะ เวลาที่ลมพัดแรงๆเนี่ย เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะแบบมาล้มทับบ้านใหม่ของเราพังพินาศยับเยินแบบนี้นะคะ แต่โชคดีนะคะ ที่สามีนุ้ยเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้รับความบาดเจ็บ อะไรเลย เพียงแต่ว่าเสียขวัญนะคะ เสียขวัญตกใจนะคะ แล้วดูเทียบสภาพสามีนุ้ยนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เทียบกับต้นไม้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าประกันจะ ครอบคลุมจ่ายทั้งหมดหรือไม่นะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะคะ นี่เดี๋ยวนุ้ยพามาดูสภาพหน้าบ้านนะคะ พังยับเยินเลยจากบ้านสวยๆนะคะ มาดูหลังคานะคะ แล้วก็หน้าบ้าน ความรุนแรงนะคะ แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ฝ้าข้างหน้าบ้านเนี่ยมันทะลุนะคะ เพราะว่าต้นไม้กิ่งไม้เนี่ยมันใหญ่มาก แล้วมันก็แทงลงมานะคะ แบบนี้เลย ทะลุหลังคามาเลยค่ะ ตอนนี้สิ่งที่กังวลใจมากที่สุดก็คือ กลัวที่จะมีกระรอก กลัวที่จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไร สัตว์ สัตว์ต่างๆนะคะ มัน มันจะเลื้อยเข้ามานะคะ แล้วก็เข้าไปพักอาศัยอยู่ ในใต้ห้องหลังคานะคะ ใต้หลังคาที่มันเป็นรูเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปได้ เพราะมันเคยมีปัญหานะคะ กระรอกหนูเนี่ยมันหาทางเข้าไปเจาะรูเข้าไปจนได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้นไม้ทะลุหลังคาบ้านมาแบบนี้มันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้สัตว์ต่างๆมันเข้าไปอยู่ในบ้านเรานะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาขอให้ทางประกันเนี่ยส่งคนมาดูนะคะ แล้วก็ประเมินราคานะคะ แล้วก็มีการ เอ่อพิจารณาในการซ่อมบ้านต่อไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือแบบ คือแบบขวัญเสียแล้วก็ คิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในการซ่อมบ้านด้วยนะคะ แต่ก็ยังดีที่มีประกันนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันว่าจะยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่มีประกันคุ้มครองบ้านนะคะ ที่เราอยู่เนี่ย เราอาจจะหมดตัวได้นะคะ เงินเก็บที่หามาได้เนี่ยต้องมาซ่อมบ้านทั้งหมดเนี่ยมันก็แบบใจเสียนะคะ แต่ก็ยังมี เอ่อความโชคดีอยู่บ้างที่เรามีประกันที่เราจ่ายทุกๆปีนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นการต้อนรับปีนี้นะคะ ที่แบบ หนักหนาสาหัสเหมือนกัน เพิ่งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีเองนะคะ ทุกๆคน ก็เจอเรื่องร้ายๆแล้วนะคะ ภัยพิบัติเนี่ยมันแบบภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะ ในชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าบ้านของเราที่เราอยู่อาศัยเนี่ยมันจะพังนะคะ แล้วก็อุ- อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาขนาดที่ว่านอนอยู่ในบ้านเฉยๆนะคะ ก็เสิร์ฟมาถึงที่เลยนะคะ และนี่ก็คือเราเก็บกวาดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เก็บกวาดบ้านนะคะ เราต้องถ่ายรูปไว้ทั้งหมดนะคะ โดยที่ไม่เคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ ก็คือนุ้ยถ่ายภาพ สามีก็ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้หมดแล้วนะคะ ตอนที่มันมีแบบเศษต่างๆร่วงลงมาที่พื้นนะคะ ฝ้านะคะ ความเสียหายเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีภาพเก็บไว้ เราก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเอ่อมาดูเพื่อที่จะตีราคาประเมินส่งให้ทางประกันที่เราเอ่อจ่ายเงินนะคะ ที่เป็นประกันคุ้มครองบ้านนะคะ ฝ้าร้าวไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยว ต้องส่งเรื่องให้ประกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะ นุ้ยจะมาเล่าให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆฟังอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วกันค่ะ ทุกๆคน ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ